ดิจิดีจังกับไอซ์มาแล้วค่ะ ไหนใครเป็นเหมือนไอซ์บ้างไหม คิดถึงการไปต่างประเทศ หรืออยากเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในฉากหนัง ฉากซีรีส์ที่เราชื่นชอบแบบนี้ไหม เอาล่ะ อยากได้ภาพตัวเราเข้าไปอยู่ในสถานที่ต่างๆ ไอซ์มี How to ลบพื้นหลังรูปภาพ แล้วจะเอาตัวเราไปที่ไหนก็ได้ ทำได้ง่ายมากๆ แถมไม่ต้องโหลดแอปเสริมให้หนักมือถืออีกด้วย เพราะไอซ์ใช้เว็บนี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท remove ดอท บี จี เปิดคอมพิวเตอร์หรือหยิบมือถือก็ทำตามได้เลยนะคะ เข้ามาที่เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท remove ดอท บี จี ปุ๊บ ให้เรากดที่ upload image เลือกภาพตัวเราที่ต้องการจะลบพื้นหลังออกมาหนึ่งภาพนะคะ แล้วระบบก็จะทำการลบพื้นหลังรูปภาพให้กับเราค่ะ ตัวเว็บไซต์ลบพื้นหลังให้ไอแล้วนะคะ เราก็มาดูกันว่าตัวเว็บไซต์นั้นตัดต่อให้ถูกใจเราไหม ถ้ายังไม่พอใจก็กดที่ปุ่ม edit นะคะ เลือกตรงนี้ erase หรือ restore แล้วเขาจะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะ erase หรือ restore ถ้าเราต้องการลบจุดไหนเพิ่มก็กด erase ปรับขนาดหัวแปรง แล้วก็ลากๆเพื่อทำการลบได้นะคะ แต่ถ้าอยากเติมส่วนไหนเช่น นิ้วมือขาดไปก็กดที่ restore แล้วกดลากเพื่อเติมส่วนที่ขาดหายไปได้ค่ะ ตกแต่งภาพจนโอเคแล้ว เราจะกดดาวน์โหลดไฟล์ภาพนามสกุล ดอท พี เอ็น จี เพื่อนำภาพไปใช้ในแอปอื่นค่ะ อ้อหรือจะเลือกใส่ background ของเว็บนี้ก็ทำได้นะคะ กดไปที่ background ในเว็บก็จะมีไว้ให้เลือกเพียบเลยค่ะ หรือจะอัปโหลด background ภาพของเราเองก็จัดไปได้เลย ถ้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดตรงรูปดาวน์โหลดนี้ อยากเซฟเก็บไว้ในมือถือหรือคอมพิวเตอร์ของเรา ก็กด download image ได้เลยค่ะ ว้าว ภาพไอซ์เที่ยวทิพย์เสร็จแล้ว เพื่อนๆว่าเนียนกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าลองใช้แล้วชอบ ช่วยกันกดไลค์ กด love กดแชร์คลิป How to ดีๆ แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าไอซ์จะพาทุกคนไปทำอะไรสนุกๆ ก็ต้องรอดูกันอีกนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด follow กันไว้จะได้ไม่พลาดกันนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ